ชื่อยาวขนาดนี้แต่ไม่มีรายละเอียดอะไรมาเลยค่ะ งงไหมคะว่าตกลงปรับปรุงท่อส่งลมนี่มันทำอะไรมันซ่อมท่อรั่วหรือติดตั้งใหม่บางส่วน ไม่มีเลยค่ะ โครงการนี้เนี่ยมันควรจะลงรายละเอียดและมีความชัดเจนที่สุดแล้วนะ โครงการที่3นะคะเป็นการปรับปรุงระบบเครื่องกลค่ะหรือระบบแอร์และลิฟต์ในอาคารไอราวัตพัฒนานะคะ ราคา 55 ล้าน8แสนบาทค่ะ เอกสารงบประมาณที่ขอมาเนี่ยนะคะเราสามารถดูได้เลยตามนี้นะคะ หากพูดกันตรงๆค่ะ โครงการนี้เนี่ยมันควรจะลงรายละเอียดและมีความชัดเจนที่สุดแล้วนะเพราะมันเป็นการติดตั้งและจัดซื้อเครื่องจักรใหญ่พร้อมอุปกรณ์ที่ตรงไปตรงมาทั้งหมด แต่ก็เป็นที่น่าสงสัยมากๆค่ะว่าทำไมมันกลับเขียน BOQ ให้คลุมเครือ จนไม่รู้ว่าแต่ละรายการเนี่ยตกลงมันทำอะไร ดิฉันยกตัวอย่างค่ะ รายการที่ 1.5 บนจอนะคะ ชื่อรายการเนี่ยยาวมากนะ ชื่อว่าปรับปรุงระบบท่อส่งลม ซ่อมแซมท่อน้ำเข้าออก FCU and AHU ฉนวนท่อน้ำกริลส่งลมเย็น FCU and AHU และระบบระบายอากาศ ชื่อยาวขนาดนี้แต่ไม่มีรายละเอียดอะไรมาเลยค่ะ งงไหมคะว่าตกลงปรับปรุงท่อส่งลมนี่มันทำอะไร มันซ่อมท่อรั่ว หรือติดตั้งใหม่บางส่วน ติดใหม่กี่จุดขนาดเท่าไหร่แล้วอื่นๆ นี่มันทำแค่ไหน ไม่มีเลยค่ะ ที่เขียนหน่วยมาเนี่ยเขียนแค่1งาน แล้วก็ตีราคาเป็นเลขกลมๆมานะคะ12 ล้านบาทค่ะท่านประธาน หน่วยที่เขียนมาเนี่ย1งาน1เมาส์1รายการนะคะ แล้วรวมมาเนี่ยมีแต่ยอดกลมๆนะคะ รวมกันทั้งหมดเนี่ย31,730,000 บาท จากยอดเต็ม 55 ล้านกว่าแล้วนะคะ นี่เรายังไม่รู้เนื้องานจริง ๆ เลยค่ะว่าตกลงเขาทำอะไรนะคะ นี่ตกลงฝ่ายบริหารของท่านผู้ว่านี่เขาทำงานไม่ทันแล้วรวบลัด หรือว่าจงใจจะทุจริตตามยอดที่ตั้งไว้กันแน่นะคะดิฉันก็สงสัยค่ะ